สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ร้านจะมารีวิวตัว ezcan อาร์ หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมว่าสามารถทำอะไรได้บ้างและสามารถควบคุมได้อย่างไรนะครับ อย่างแรกคือการที่เปิดสปอตไลท์วิธีการเปิดสปอตไลท์คือการกดระหว่างตรงกลางของไฟเลี้ยวนะผมค้างไว้อยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า วินะครับ เมื่อกดค้างไว้แล้วสปอตไลท์จะติดนะครับผม อย่างที่สองคือการเปิดไฟฉุกเฉินนะครับผมเมื่อกดไฟฉุกเฉินแล้วสปอตไลท์จะกระพริบตามไฟฉุกเฉินนั่นเองนะครับ ในส่วนต่อมาส่วนที่ สาม วิธีการปรับระดับความสว่างสปอตไลท์คือการดันจอยด้านข้างซ้ายมือที่เป็นวงกลมนะครับผมดันออกจนกว่าสปอตไลท์จะกระพริบ เมื่อสปอตไลท์กระพริบแล้วสามารถปรับระดับความสว่างได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ระดับนั่นเองนะครับ และเรามาต่อกันด้วยส่วนที่ สี่ ส่วนที่ สี่ คือการเล่นไฟสูงนะครับผม เมื่อกดไฟสูงความสว่างสปอตไลท์จะเด้งเต็มร้อย แต่ถ้าเกิดกด สาม ครั้งจะเป็นการเล่นสเต็ปไฟ flasher นะครับ และอย่างต่อมาอย่างที่ ห้า เมื่อกดแตรสปอตไลท์จะกระพริบนั่นเองนะครับ และอย่างสุดท้ายอย่างที่ หก เมื่อกดไฟเลี้ยวสปอตไลท์จะดับตามข้างไฟเลี้ยวนั่นเองนะครับ หากท่านใดสนใจหรืออยากสอบถามเกี่ยวกับตัวสินค้าเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่เครดิตท้ายคลิปได้เลยครับ ขอบคุณครับ